อ่ะโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปงบน้อยนะครับผมงบโคตรน้อยอ่ะงบประหยัดอ่ะของเวล55ทุกคนเพื่อนๆนะทุกคนน่าจะเวล55กันหมดแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะเตรียมเงินมาทั้งหมด 19M นะครับมาดูกันว่าผมจะทำ งบประหยัดได้หรือเปล่าแล้ว status เป็นยังไงนะครับผมไม่รวม normal นะครับเอาแค่ cash ก่อนนะครับ 19M นะครับก็ normal ผมมีเซตไรเดอร์ผมแนะนำเป็นเซตไรเดอร์ตอนนี้ก็ราคานะครับ ไม่อิงจากประมูลก็อยู่ประมาณไม่เกินพันนะครับประมาณ700-800แต่ถ้าเราอยากได้ของถูกๆก็ไปประมูลแข่งกับเขาก็น่าจะได้400-500-600นะครับประมาณนี้นะจ๊ะ ตัดเริ่มต้นของผมก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะ เดี๋ยวผมถอดฉายาก่อนดีกว่านะเดี๋ยวมันจะโกงกันไปฉายาชาโดนะครับแต่ถ้าใครสนใจก็ซื้อกันได้นะครับ แล้วก็ cash ที่ผมจะทำตอนนี้ผมก็จะเอาไปขายด้วยนะใครสนใจก็มาเอาได้นะ ตอนนี้คนดูก็อยากให้ผมทำอ่ะชิ้นแรกนะครับที่ผมวางแผนมาละ คือ กระดูกหมาครับกระดูกหมาไม่ใช่พูดถูกด็อกนี่ ดูราคาเดียบ400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ เฮียแต่ถ้าใครอยากซื้อเลยชิ้นละ M แต่ผมคือคนนั้นครับคือต้องซื้อเลยครับไม่อยากเสี่ยงครับไปครับจัดครับ 1M ครับ ติ๊ก เนี่ยซื้อเลยเฮียพี่อยากเสี่ยงนะไม่อยากเสี่ยงดวงนะเพราะถ้าเราเสี่ยงดวงมาใช่ไหมปุ๊บ ค่าเปลี่ยนแรนี่ต่ำๆนี่น่าจะ600,000แต่โอกาสที่ได้โอกาสน้อยผมซื้อ900,000เลยแล้วกันนะครับ แล้วเราใส่เลยนะครับทุกคนตอนนี้ตัดเราก็ลั่นแล้วนะคือที่ผมเลือกตัวนี้ก็คือมันถูกมากๆครับงบแค่ M เดียวเท่านั้นนะได้คี15คีเหลือง10และ SP ครบเครื่องมีฮิตมีสเปรย์ทุกอย่างครบเครื่องกระเทียมดองเลเวล50ไม่เกินงบเรานะครับต่อไปครับ ผมต้องการหลังซุปครับหลังซุปนี่น่าจะโหดนะครับ นี่หลังซุปนะจะเวล55ตัวนี้น่าจะโหดสัสๆอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้มันจะไม่มีตัวจู M7 ใช่ไหมเราสามารถซื้อ บวก1อ2ได้เลยนะครับมะเขือขายอยู่นะ แต่มีหลังที่ดีกว่านี้ไหมแต่ผมมองว่าหลังซุปน่าจะถูกสุดละนะครับแล้วถ้าเอาตัวนี้อ่ะได้ลูกแก้วเพิ่มมาด้วยเอ้ย ลูกแก้วเพิ่มมาด้วยผมว่าคุ้มกว่านะนี่ บวก1อ2ช่างมันเลยอ่ะแต่ผมขอเลือกเป็นหลังซุปครับไปครับมะเขือครับ โป้งครับ14ครับต่อไปครับเป็นรองเท้าเราวางแผนมาแล้วนะแล้วเราจะลองลงน้ำทุกคนดูด้วยนะว่าว่ายหรือเปล่านะรองเท้าผมแนะนำเป็นรองเท้าแบ็กยูครับ แบ็กยูอยู่ที่ 2M เท่านั้นเองครับ 2M 6 นะครับผม ถือว่าค่อนข้างถูกนะเลยเอาบวก7ก็ได้ครับ 7M นะครับแต่ผมเลือกแค่แบ็กยูพอครับราคาค่อนข้างจะถูกครับเป็น crit damage ครับ ไปครับ โอ้โหซื้อไวมาก ซื้อไวจัดเงินจะพอหรือเปล่าไม่รู้นะครับตอนนี้ crit damage เราเป็น100 100แล้วนะแล้วก็คีเรา95นะครับ คีเรา95ต่อไปครับที่ผมวางแผนไว้ก็คือมือกรงเล็บราคาย่อมเยานะจ๊ะย่อมเยาแน่นอนครับราคานี่จะประมาณนิดหน่อยแต่ถ้าเปลี่ยนลงเปลี่ยนแรแล้วก็น่าจะเจ็บ ตัวจูครับที่ผมเล็งไว้ก็คือตัวจูครับบวก6พอครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปขนาดนั้นเรางบน้อยนะครับ และเป็นตัวจูที่เราต้องการด้วยหรือจะใครจะเอา 2M2 ก็ได้ครับ เพราะว่าออกปกติเผื่อใครจะขึ้นบวก7เองนะครับแต่ผมแนะนำว่าบวก6ก็พอแล้วครับผมว่าประหยัดงบดีนะ หรือว่าจะเอา 2M2 ดี เราเป็นแบมบูก่อนดีกว่า นะครับแบมบูดีกว่าแบมบูก่อนไหมแบมบูน่าจะโหดนะครับน่าจะโหดสุดละน่าจะโคตรคุ้มที่สุดละที่ผมดูมานะแบมบูนะครับตอนนี้บวก7อยู่ที่ 3M8 เท่านั้นนะครับใครจะเอา 3M8 ก็เอาได้ถ้ามีงบถ้างบพอนะแต่ผมว่าเอาเดิมๆก็พอนะครับถ้างบไม่มีครับ M4 เท่านั้นครับ M4 เอาเหี้ยตอนแรก M เดียวเองนะแม่งขึ้นไป M4 ซะแล้ว นะครับ M4 ครับเราจัดเลยครับหน้าแบมบู M4 ครับ ไปครับนี่ดูทำให้ดูเลยครับไม่ต้องผมไม่อยากดูเว็บเพราะว่ามันไม่เห็นภาพทุกคนเข้าใจ feel ผมไหมมันไม่เห็นภาพเว้ย ถ้ามันเห็นภาพมันก็จะโอเคถูกไหมทุกคนจะโอเค ต่อไปครับเป็นผมครับเรนเจอร์นะครับก็ส่องให้ทุกคนดูเลยนะครับ เรนเจอร์ตัวจูมีหรือเปล่า M1 ครับนี่ครับ M1 เท่านั้นนะครับตัวนี้ M1 นะครับไม่ต้องเสี่ยงดวงอะไรเลยครับเราซื้อตัวจูของเราเลยผมว่าต้อง M1 ครับจัดมาครับ นี่เรนเจอร์เวล50เท่านั้นนะ55นะครับไม่เกิน55นะครับมาตอนนี้ cri damage ของเรา140แล้วนะทุกคนนะ แต่ cri เราแค่68เท่านั้นเองครับเราต้องหาหลังกับมือให้ได้ก่อนนะตอนนี้นะ แต่ผมมองว่าเป็นหลังคิดมีคนแนะนำมาหลังคิดนะคนดูบอกมาหลังคิดนะครับแต่ลองดูดิว่าหลังคิตตี้เป็นยังไงไอ้มือคิตตี้ไม่ใช่หลังคิตตี้ขออภัยครับเฮ้ย M8 ผมว่าไม่แย่นะแต่เป็น N เลือดแต่ผมว่า mana ก็ถามว่าเยอะไหมก็หมื่นแล้วนะเดี๋ยวข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเราไปเอาเสื้อก่อนดีกว่านะครับเสื้อผมแนะนำเป็นเสื้อ Master of Arm ไม่ใช่ครับผมคนละอันคนละตัวนะไม่ใช่ Master of Arm นะผมอันนี้คือเป็น Master นะครับไม่ใช่เด้อตอนแรกผมเอาเป็นเสื้อตัวนี้นะเพราะว่าราคาค่อนข้างจะถูกนะครับแล้วตัดดีกว่านะครับตัดดีกว่าเสื้อตัวกี้นี้นะครับแล้วก็แต่ต้องเปลี่ยนแลนะมันเลยแบบ ค่อนข้างจะใช้งบประหยัดหน่อยนะแต่ผมขออนุญาตดึงกางเกงแล้วกันนะกางเกงมันหายากนะครับ อ่ะกางเกงมาเลยครับแล้วก็เสื้ออีกตัวหนึ่งนะงบไม่พอแน่เลยว่ะเฮียเงินไม่พอว่ะคนดู ว่าเงินกูไม่พอเปลี่ยนแลแน่เลยว่ะเฮ้ย 19M เฮ้ย ฮัลโหลคนดูฮัลโหลเลยนี่ฮัลโหลเลยครับ ตัวที่มันมีบวก10ก็ได้ครับนี่ครับ ต้องเปลี่ยนแรงทุกคนเอาแล้วไงให้เสื้อเกงมาแล้วแต่ต้องเปลี่ยนแรงว่ะหลังเราซื้อเอาหลังเราซื้อมาแล้วด้วยใช่ไหมหลังเราเปลี่ยนแรง1อัน2อันนะครับหลังเราซื้อมาแล้วนะครับหลังเราซื้อเรียบร้อยแล้วนะเปลี่ยนแรง2อัน3อันโอ้โห ถ้าเปิดให้จูไม่ต้องเปลี่ยนแรงเพื่อนจูหรือเปล่าขารีบๆอย่างนี้ฮึบเรียบร้อยครับตัวเราดีว่ะไม่ต้องเปลี่ยนแรงว่ะเฮ้ย อ่ะโอเคตัวนี้มือเวล60ครับเราต้องเป็นเลือกมือเราต้องเลือกเป็นมือ มืออันนี้จริงๆครับเพราะว่าตัวนั้นเวล60นะขอโทษด้วยเราเอาเวล5นะครับ เผื่อคนมันเวลน้อยๆมาฟาร์มนะครับผมแนะนำเวลเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเราจะบวก1อ12เอ้ยบวก1อันนี้ดีวะหรือว่าจะเอาไหนดีวะแต่มันสานต่อได้นะเนี้ย แต่อันนี้มันต้องขึ้นบวก8เลยครับหรือว่าลด1ทีแต่ลูกแก้วมันก็สวยอยู่แต่ผมว่าเลือก 2.2 ดีกว่าเพราะตอนนี้งบเราจะหมดครับ เรา 2.2 พอหรือเปล่าวะโอ้คิดแล้วคิดอีกว่ะแต่ผมเลือก 2.2 ดีกว่าเผื่อต่อยอดอนาคตครับเพื่อขึ้นบวก7ครับ ไปครับอันนั้นแหละ จบงานแล้วตอนเนี้ย งบอยู่ประมาณไม่กี่บาทนะครับตอนนี้ครบยัง เหมือนจะครบแล้วนะทุกคนนะได้เสื้อเกงมานะครับเสื้อเกงมาครบแล้วนะครับก็ประมาณใช้งบไปประมาณทั้ง 15M นะครับแล้วเปลี่ยนแรอีกอันละ500,000นะครับแล้วเปลี่ยนแรเลยครับเราไม่ใช้ในตัวนะอ๋อเปลี่ยนแรแพงจังอ่ะโอ้โหไม่กล้าคลิกเลยว่าเปลี่ยนแรอย่างงี้อ่ะโอ้ my god นะครับเราต้องดึงอันนึงว่ะ เพื่อคอนเทนต์ของเราให้ครบเครื่องครับก็รวมเป็นนี้ด้วยก็เป็น 2M ก็เงินเราก็จะเหลือ 3M ตอนนี้นะครับโอ้โหเป็นแรแพงจังวะทุกคนครับมาดูกันว่าตัดเราจะเป็นยังไงยังไม่ยัดแก้วนะครับเรายัดแก้วเราซื้อ10ได้ใส่ได้ครับ ตอนนี้ตัดเราเป็น84นะทุกคนนะไม่มีฉายานะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงไม่มีฉายาไม่มีนะทุกคนแล้วดูตัดผมที่ผมได้มานะ แล้วทุกคนจะบอกว่าเฮียทำได้ไงวะงบแค่นี้ 19M คิดร้อยครับเป็นไง เป็นไงแคทนี้ครับฟาร์มได้แน่นอนไม่ฟาร์มไม่ได้ให้เตะปากเลยครับอ่ะจริง นะครับเงินเราเหลืออยู่ประมาณ 2M กว่าๆด้วยเป็นของต้นฉบับแบบฉบับแล้วมีลูกแก้วยัดมาให้เราพร้อมหลายชิ้นนะครับแล้วเราแบบโอ้โหแล้วแต่อันนี้คือเป็นเซตไรเดอร์ที่ ประมูลได้นะมีประมูลด้วยประมูลก็อยู่ประมาณ400ถึง600แต่ถ้าราคาตลาดก็อยู่ประมาณทัก600ถึง900ประมาณนี้ครับว่าบวก7บวก8นะอันนี้ก็คือตัดนี้ผมว่าเล่นได้แน่นอนฟาร์มได้แน่นอนครับงบประหยัดที่สุดในโลกครับ100/170ครับ ลูกแก้วยังไม่ยัดนะครับลูกแก้วยังไม่ยัดนะครับผมถ้าเราจะยัดลูกแก้วสีขาวก็ได้ครับยัดได้กี่ลูกอ่ะ1 1 2 3อ่ะเดี๋ยวเรายัดลูกแก้วเลยดีกว่านะครับตัดนี้ได้ปะวะเชดโดเยี่ยงบ10 10 16M อ่ะได้แค่ตามนี่อ่ะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ครับผมเราก็ยัดแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้งบประมาณทั้งหมดนะครับก็ตอนแรกเรามีทั้งหมด19.6M นะครับ 19.6M นะครับประมาณ 19.6M นะก็เหลือ 3.3M นะครับเราเปลี่ยนแรไปอันเดียวแล้วใช้ในตัวอีกอันหนึ่งก็ประมาณเหลืองบประมาณ 2M นะครับก็ใช้ไปทั้งหมด 17M นะครับตอนนี้นะครับ ถ้าสนใจแคชชิ้นนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมน่าจะขายสัก ขอกำไรสักนิดหน่อยก็ได้ครับขอสักนิดหน่อยครับสัก450 500ให้น้องให้น้องให้นุ่งนะครับ ก็ผมว่าเวล55ทั้งนั้นครับดูครับเวล55 55 55นะครับ50 50 55นะครับผม50นะครับ50แล้วก็50นะครับก็ คือใครจะเขาเรียกว่าไงใครจะอัพก็คืออัพรองเท้าซูเปอร์ได้นะผมก็ใส่ครบ2ส่วนได้ออเพิ่มอีก50ถ้าใครจะอัพนะอัพเพิ่มได้นะผมก็คือตัวนี้อัพเพิ่มได้เลยนะครับก็อีกอย่างหนึ่งแต่ผม มันแพงไปสำหรับผมนะ อ่ะโอเคครับผมลืมทุกคนผมลืมฉายาเราไม่มีฉายาตอนนี้นะครับเราไม่มีฉายาเลยนะถ้าผมแนะนำฉายาสำหรับสายฟาร์มผมแนะนำเป็นเซียนเบ็ดนะครับแต่คือเซียนเบ็ดไม่มีขายด้วยครับ ฉายาตรงเอก็ไม่มีขายครับอ้าวแล้วเราจะใส่ฉายาอะไรอ่ะ ผมมีแค่ชาโดว์นะครับแต่เราใส่แค่ชาโดว์ไปก่อนก็ได้หรือเราไม่ใส่ก็ได้อ่ะผมลองไม่ใส่ฉายาลงเลยนะโอเคไหมอ่ะใส่ฉายาฉายาซูเปอร์ 3% แล้วกันนี่ครับซูเปอร์ 3% แล้วกันนะครับเพื่อ งบประหยัดไปก่อนนะครับตอนนี้เราประหยัดไปก่อนนะ โอเคปะเราประหยัดไปก่อนนะ 3% ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ใครมีงบก็ผมแนะนำเป็น 30% หรือไม่ก็เซียนเบ็ดนะครับหาฉายาใส่ตอนนี้ก็ไม่ได้รวม ฉายาไม่รวม skill นะ skill ผมมีอยู่แล้วนะถ้าเราจะเอา skill ด้วยก็แนะนำบวก7บวก8ก็พอแล้วครับพอเล่นได้นะครับ อันนี้แค่ cash นะครับนี่บวก8แค่ 4M5 เองนะทุกคนนะลงดันเกฟจะเป็นยังไงไม่มีฉายานะผมสัตว์เลี้ยงไม่ได้ใส่ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ คืองบน้อยๆอ่ะงบน้อยๆหอยสังเลยอ่ะงบน้อยหอยสังเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่าลง4จอด้วยนะเก็บ1ก็ได้อ่ะเก็บ1นะครับไป go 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 4จอนะครับดูไหวหรือเปล่านะ สบายครับทุกคน ผมว่าน่าจะง่ายอยู่นะไม่ได้แย่นะครับตัดนี้มันน่าจะคีร้อยชัวร์ด้วยนะมัน ทำยากอยู่นะคีร้อยอ่ะทุกคนแต่ต้องเวล55นะครับผมย้ำว่าเวล55นะครับ นี่เราไม่เคยลงเลยนะผมก็ไม่เคยลงเลยนะผมก็ไม่เคยลงเลยนะดันอ่ะ เฮ้ยบอสมันโหดจังอ่ะ ผมไม่ค่อยได้ลงดันนะลองดูว่ามันจะลงกับบอสไหวหรือเปล่าคีร้อยคีร้อย ใส่ฉายา30ใส่ฉายา 3% พอนะครับทุกคน ไม่มีงบนะงบหมดนะครับเอา3%ไปก่อนแล้วกันนะ อ๋อ งบนี้ก็น่าจะไม่เกินเขาเรียกไงไม่เกิน 2,000 นะผมว่าครบเซ็ตนะไม่เกิน 1,500 ก็ได้มั้งเนี่ยแคสน่าจะประมาณ500ถ้าตีแบบคนขายนะผมว่าน่าจะ500นะครับแล้วก็เซ็ตน่าจะไม่เกิน1,000นะไม่ถึง1,000ด้วยผมว่านะแล้วก็ skill อะไรอย่างงี้ผมว่าน่าจะประมาณ1,000 กว่า 1,500 น่าจะได้เล่นละ แล้วกูมาลงเก็บหนึ่งเพื่ออะไรวะเนี่ย มันยากด้วยนะเก็บหนึ่งอ่ะ ไปครับวิ่งครับ นะชิวไหมทุกคนชิวปะ โคตรชิวครับ ลงได้ทุกดันครับตัดนี้ลงได้ทุกดันแน่นอนครับ แค่เก็บนะ1 2 3นะซับจีนได้หมดนะครับโหดแน่นอน ซับจีนได้หมดโหดแน่นอนครับ ประมาณนี้ครับทุกคนประมาณนี้ครับลงได้ครับเห็นไหมแต่ผมไม่รู้ว่าเจอบอสแต่ผมจะไหวหรือเปล่าวะ ไม่ได้ลองแหละลองให้ทุกคนดูเลยเนี่ย test สดๆเลยอ่ะบอสมันจะเป็นยังไงวะแม่ง ไม่ไหวก็งอมอยู่นะเซตนี่แต่ผมว่าถ้ามีฉายา30 เซนก็ไม่น่ายากนะครับ มีฉายา30ไม่น่ายากเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Fanta TH ด้วยนะผมก็มาทำให้ทุกคนดูสดๆเลยนะเพราะว่า อยากให้เห็นภาพกันด้วยไม่อยากให้แบบว่าอันนี้กันผมอยากให้เห็นภาพแบบสดๆลงทุนสดๆให้ทุกคนเห็นเลย นะครับแล้วแบบเป็นมือใหม่จริงๆนะครับอันนี้คือแบบ test ระบบมือใหม่จริงๆนะครับปัง ดูดิทุกคนดูดิไรเดอร์ดูดิ ดูไรเดอร์ดิ เฮ้ย เนี่ยทุกคนมันโหดจริงๆนะเว้ย เฮ้ยมันโหดจริงๆนะแล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มขึ้นมาเห็นไหมมันไหวครับมันไหวชิวเลยอะคือแบบไหวชิวเลยอะไรเดอร์อะโอเคครับผมจะตัดภาพไปเกม2นะผม let's go มาทุกคนเกม2นะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวผมตัดภาพไปเลยครับเกม2นะ มาดูว่าลงไหวไหมแต่ผมคิดว่าไม่ยังไงก็ชิวครับไหวชิวอีสปอร์ต เนี่ยคนไม่เคยลงดันเลยนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยได้ลงเกมนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะ ใครไม่เชื่อต้องเชื่อนะผมไม่ค่อยได้ลงนะครับดันนะถ้าใครดูผมบ่อยๆผมก็จะยืนอย่างเดียวนะ ลงไม่เก่งด้วยครับอาจจะเป็นมือใหม่ของจริงเลยนะครับผมก็ ประมาณนี้ครับ เราไม่ต้องรีบก็ได้ครับเราชิวๆครับเราถ้าเราแบบไม่มี mana ปั๊มกวดเราก็กระทืบเอานะครับแต่ผมแนะนำเป็นซูโม่มือใหม่ได้ง่ายๆครับซูโม่นะครับลงเกม1 2 3ซูโม่ซิสมาโหดๆนะครับดูครับ ชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะคือแบบหวานฉ่ำอ่ะดูดิ ดูต้องรีบเลยอ่ะเราไม่ต้องรีบเลยอ่ะ นี่อ่ะ อ้าวตายหมดละพี่ผมตายหมดตายหมดโอ้คลิปนี้ว่ะ น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่เพิ่งจะเริ่มเล่นนะครับผมก็ขอ1ไลค์1ติดตามด้วยนะครับน่าจะเป็นประโยชน์แล้วแบบเห็นภาพเลยนะเพราะว่ามันเห็นภาพอ่ะแล้วลงทุนจริงๆอ่ะ ก็กดไลค์ผมหน่อยนะครับเพื่อความจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ <laughs> จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะลงทุนให้เห็นกับตานะครับลงทุนให้เห็นกับตาเลยนะครับวันนี้นะ คือไปทีหนึ่งออกไม่ได้วะ ออกไม่ได้วะ นี่ไง เราก็ทืบเราก็ได้ครับถ้าเราไม่ดีเราก็ทืบเราก็ได้ครับแล้วก็ เราอย่าลืมว่าเราตัดไม่ค่อยถึงนะเราต้องทืบเอานะครับ เราไม่มีฉายานะอย่าลืมนะทุกคนเราไม่มีฉายานะเล่นได้ขนาดนี้ผมว่าก็โอเคแล้วครับ โอ้ไม่มีลืมไปว่ามี damage <laughs> ผมลืมไปผมไม่มี damage เลย เฮ้ยลืมไปไม่ผมลืมไปว่าผมไม่มี damage เลยเว้ยไอ้เหี้ยมันทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยเอ้า มันมีอะไรครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ คอมผมไม่ดีคอมผมไม่ดีนะ คอมผมไม่ดี คอมผมไม่ดีครับคอมผมไม่ดีครับอันนี้คอมผมไม่ดีนะชินแต่ของแรงผมจะบนดีพวกนี้นะอันนี้คือของทุกอันนี้คือของแบบงบประหยัดนะครับทุกคนนะ โอเคครับตัดภาพไปตรงบอสเลยครับ ดูดิ ดูดิไม่มีฉายาไม่มีฉายา ไม่มีฉายา ไม่มีฉายาทุกคนไม่มีฉายาครับโอ้โหไหวชิวว่ะเฮ้ยไหวชิวเลย ฉายาไม่มีแต่เราสแปมอีรัวๆนะครับเอานับ2 นาที 3 วินะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะไม่แย่นะครับ ก็ตัดภาพไปเจอเกม3เกมสุดท้ายเลยครับผม let's go ทุกคนมา รอบสุดท้ายครับเกม3ครับเราไปทุกดันให้ทุกคนดูคลิปนี้อาจจะนานหน่อยทุกคนขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วก็จะตัดภาพไปตรงโจ๊กเลยนะเพราะว่าทุกคนยังไม่เห็นตอนโจ๊กใช่ไหมได้ครับ นี่ครับ นี่ครับสบายครับชิวๆครับเกม3ก็สบายครับ เอ้าลืมอีมัวแต่อ่านแชทเอ้าทุกคนผมลืมอีนะ นี่ครับ อีไปเลยก็ได้ครับผมโอ้โห ตรงนี้เป็นช่วงคูณด้วยนะทุกคนนะ13 14นะช่วงคูณนะผม real time ที่ผมขึ้นให้ทุกคนดูนะ มาประมาณนี้ครับทุกคนคลิปนี้อาจจะลงวันที่14นะครับก็อาจจะคูณอาจจะใกล้จะหมดละตอนผมลงนะครับน่าจะลงพรุ่งนี้ครับ ยาวๆครับยาวๆครับเอ๊ะ อีไปดีเนี่ยโอ้โหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโคตรชิวครับไรเดอร์ที่ลงดันสบายใจมากอ่ะแล้วตอนนี้ไรเดอร์กำลังถูกๆต้องรีบกอบโกยนะไรเดอร์ต้องราคาขึ้นนะเอ๊ะไรเดอร์ต้องราคาขึ้นนะ นี่ไงเราไปก่อนเลย แล้วไปก่อนเลยครับเนี่ยชิวปะ โคตรชิวใครบอกไม่ชิววะชิวจัดโคตรชิวครับบอกแล้วว่าโคตรชิวดูดิเฉียงเฉียงมา เฉียงเฉียงไปโอ้โหชิวจัดครับ โอ้ยคือโอ้คือไม่ตายด้วยนะครับ นี่ไง ผมไม่น่าจะเกิน1,500นะไม่รวม skill ไม่รวมฉายานะถ้ารวมฉายาด้วยผมว่าน่าจะ2,000ได้มั้งครบจบอ่ะ นี่ผมสแปมรัวๆเพราะว่ามันมีEP คูณให้เรานะเห็นไหมดูดิ บนซ้ายบนนะครับมาทุกคนดูว่าเกม3เราจะจบไหมครับจบไวไหมเราอีเลยนะปั๊บ1ดอก รอก่อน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  ปั๊บ2ดอก ปั๊บ3ดอก ปั๊บ4ดอกโอ้โห4ดอกนะ ปั๊บ5ดอก ปั๊บเอา6ดอกวืด ปั๊บ6ดอกแตกครับโอ้โหโคตรชิวครับ6ดอกแตกครับไม่มีฉายานะครับใส่ฉายา 3% นะทุกคนอย่าลืมนะถ้าทุกคนมีฉายาเซียนเบ็ดฉายา 30% หรือฉายาทรงเอทรงซ้อ นะครับ บอกเลยว่าลั่นทุ่งแน่นอนครับ ตัดภาพไปเจอโจ๊กเลยครับ มาทุกคนเจอโจ๊กครับ แต่โจ๊กผมว่าคิดว่าน่าจะไม่ตายแล้วทุกคนนะน่าจะไม่ตายครับ เพราะว่ารอบแรกลงไปแล้วไม่ตายครับ มันเหลือนิดนึงแต่เราน่าจะ spam E ได้อยู่นะสแปมรัวๆได้อยู่มั้งครับ แต่เราก็ต้องไวหน่อยนะปึ้งเห็นไหมมันไม่ตายครับ ปึ้งเรียบร้อยครับยังไงก็โอเคอยู่ครับไม่ได้แย่ครับเพราะว่าบอสโจ๊กมันต้องกระโดดกลับหลังมาเห็นไหมก็8วิเร็วพอกับหลายๆเซตเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลย 3%นะแต่ถ้ามีฉายาเซียนเบ็ดฉายา 30% ทรงซอสที่ผมออกไปข้างต้น ยังไงก็ตายครับชุดเดียวคิ damage ขนาดนี้ครับ179ครับคิ100ครับ179ผมว่าโคตรโหดนะครับ ตัดนี้ผมว่างบประหยัดที่สุดแล้วนะครับสำหรับเวล55นะอ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้นะผมในการทำคลิปงบน้อยนะผมงบน้อยแน่นอนครับก็คือ ไรเดอร์ก็อยู่ประมาณที่ผมบอกไปข้างต้นครับแล้วก็ cash ที่ผมทำก็ทำสดๆให้ทุกคนดูตอนต้นคลิปนะครับก็ ไม่กี่บาทถ้าเราได้ฉายาเซียนเบ็ดมานะผมก็ได้ฉายาเซียนเบ็ดนี่ผมยังไม่ใส่สัตว์นะฉายาผมใส่แค่ 3%นะทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับก็น่าจะสบายนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีงบก็ใส่ 3%ได้นะผมเมื่อกี้นี้ก็ลงให้ดูแล้วว่ามันลงได้ขนาดไหนแต่ถ้าเรามีฉายาเซียนเบ็ดหรือ 30% หรือทรงซอสทรง A อะไรเงี้ยผมว่ายังไงก็เร็วกว่าเดิมแน่นอนครับก็ประมาณนี้งบไม่เกิน 2,000 บาทนะครับก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ